So have you ever felt betrayed? Switches how you see things, realize something needs change. Cause I know you.
สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสี่สิบสาม มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง อี พี ห้าร้อยสี่สิบสาม วันนี้ก็คือ พี่นักเลงที่รักปังทั้งซีรีส์ปังทั้งเพลงประกอบเลยล่ะค่ะ ค่ะคลิปนี้จะทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้พี่นักเลงที่รักก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สี่กันแล้วนะคะทุกคนไวมากๆเลยเนาะเหมือนเพิ่งจะถ่ายทำกันอยู่หยกๆแต่เผลอแป๊บเดียวก็ออนไปได้ครึ่งเรื่องซะแล้วและ อี พี สี่ก็มีหลากหลายอารมณ์เลยล่ะค่ะคือแค่เริ่มตอนมาเราก็ได้น้ำตาแตกไปกับชีวิตช่วงวัยรุ่นของพี่ทิวกันเลยล่ะค่ะคุณขาแล้วซีนนี้น้องมีนสื่ออารมณ์ของการสูญเสียออกมาได้ดีมากดีจนทำให้เรารู้สึกเศร้าตามไปด้วยเลยและอีกซีนที่พี่ชมโคตรชอบเลยก็คือซีนนี้ค่ะทุกคนเพราะซีนนี้น้องมีนสื่ออารมณ์ออกมาทางสีหน้าแววตาได้สุดยอดมากจริงๆน้องสวมบทเป็นพี่ทิวได้อย่างไร้ที่ติน้องทำให้เรารู้สึกได้เลยว่าผู้ชายคนนี้เป็นคนที่ไม่เกรงกลัวใครและอะไรทั้งสิ้นสมกับคาแรคเตอร์ของพี่นักเลงแบบเต็มสิบไม่หักกันเลยทีเดียวคือยิ่งติดตามผลงานของน้องก็ยิ่งทำให้เราได้เห็นพัฒนาการทางด้านการแสดงของน้องที่มันดีมากขึ้นเรื่อยๆว่าไหมคะค่ะและ อี พี นี้ก็ทำให้เราได้ลุ้นว่าน้องกายจะหันกลับมามีใจให้กับวานอีกครั้งหรือเปล่าและทำให้เราได้เห็นมุมตลกตลกฮาฮาน่ารักน่ารักของน้องกายที่คล้ายกับปิงปิงจนแยกแทบไม่ออกและยังได้ฟินจิกหมอนตอนที่พี่ทิวเปิดใจว่าชอบน้องกายตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอกันอีกด้วยคือ อี พี นี้ครบรสสุดๆได้ทั้งเศร้าทั้งตื่นเต้นทั้งลุ้นทั้งฟินใน อี พี เดียวเลยล่ะคะคุณขาค่ะด้วยความสนุกที่ครบรสของ อี พี สี่ นี้เลยทำให้ตอนออนแอร์โซเชียลคึกคักสุดๆเลยล่ะค่ะทุกคนนอกจากแฟนๆจะมาช่วยกันปั่นแท็กบน X แล้วนั้นเจ้าเด็กทั้งสองและพี่ชามพร้อมกับคุณพ่อก้องก็ได้มาช่วยปั่นแท็กเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะคุณขานี่ขนาดตอนพี่นักเลงออนแอร์พวกเขายังถ่ายซีรีส์เรื่องต่อไปกันอยู่เลยนะคะทุกคนแต่พวกเขาก็ยังแบ่งเวลามาช่วยปั่นแท็กค่ะและการมาปั่นแท็กคราวนี้เราก็จะได้เห็นทั้ง way จริงจังและ way ตลกของน้องมีนอีกแล้วล่ะค่ะทุกคนคือโพสต์แรกพ่อมาอย่างสาระและอย่างเศร้าแล้วพอเรากำลังจะอินตามสักพักพ่อมาอย่างฮาเลยล่ะคะคุณขาคือภาพประกอบนะไม่ฮาหรอกนะคะออกจะน่าสงสารซะด้วยซ้ำแต่แคปชั่นของพ่อนี่สิคะทุกคนทำเอาฮาจนพ่อก้องต้องแวะมาเบรกลูกชายกันเลยทีเดียวคือน้องใส่แคปชั่นว่าตอนเปิดคนอื่น วี เอส ตอนเปิดไพ่ดูดวงเรื่องเธอแล้วพอน้องลงแคปชั่นแบบนี้ปุ๊บคุณพ่อก้องก็ได้มาคอมเมนต์ว่าฉันชักจะเหนื่อยเกินไปท้อมากโอ้ยก็ไม่แปลกหรอกค่ะที่พ่อก้องจะเหนื่อยเพราะพ่อต้องการให้ลูกชายขายหล่อแต่ลูกดันขายขำไม่ยอมหยุดซะงั้นค่ะแล้วพอคุณพ่อก้องมาคอมเมนต์แบบนี้เจ้าลูกชายก็มาตอบพ่อว่าถ้าเลิกตลกกลัวจะไม่มีมัมหมี่เหมือนใครเขาว่าโถลูกจะบอกให้นะว่าที่แม่มาอยู่ทีมมัมหมี่ของหนูอย่างทุกวันเนี้ยแม่ก็ไม่ได้มาเพราะความตลกของหนูหรอกนะแค่เป็นมีนนิชาจะมาเวไหนๆแม่ก็ยังรักหนูเหมือนลูกอยู่ดีละครับค่ะพอเจ้าลูกชายมาตอบแบบนี้พ่อกองก็เลยมาคอมเมนต์บอกลูกว่า เลิกวือแล้วไปนอนได้ไหมอ่ะ โอ้ยสรุปวันนี้ลูกคนที่มางองแงงกับพ่อกลับเป็นลูกชายคนโต ปกติจะเป็นลูกชายคนเล็กซะมากกว่า รู้สึกว่าวันนี้ลูกชายฉันก็ดีดซะเหลือเกินนะคะทุกคน ค่ะแล้วมามิชามก็ได้อัพคลิปเบื้องหลังฉากมุ้งมิ้งของพี่ทิวกับน้องกายลงที่ TikTok ด้วยนะคะทุกคน คือเบื้องหน้าอย่างซึ้งอย่างฟิน แต่เบื้องหลังลูกชายฉันแกต้องกลั้นขำแบบสุดฤทธิ์สุดเดช เพราะตอนถ่ายทำดันมีเสียงเพลงกอดเสาเถียงจากร้านแถวๆนั้นแทรกเข้ามาค่ะคุณขา
กอดสามแยก มี เพลงนี้มีนชอบร้องด้วยนี่กอดเสาเถียงอ่ะ
โอ้ยเอ็นดูจัง ซีนนี้เป็นซีนอารมณ์แต่เพลงก็ด้านไม่เป็นใจซะเลย คือเจ้าคนน้องน่ะไม่เท่าไหร่หรอกนะคะ เพราะน้องเคยบอกว่าไม่รู้จักเพลงนี้ แล้วอีกอย่างน้องก็กำลังอินกับบทสุดๆเลยไม่ได้ยินอะไรรอบข้าง แต่เจ้าคนพี่นี่สิคะ อารมณ์ก็ต้องทำ จูบก็ต้องจูบ ฮึบก็ต้องฮึบ เพราะตัวเองรู้จักเพลงนี้ดีแล้วก็ชอบร้องอยู่บ่อยๆอีกต่างหาก คือทำให้รู้เลยนะคะว่าการเป็นนักแสดงกว่าจะแสดงและสื่ออารมณ์ออกมาได้แต่ละฉากแต่ละซีนเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจริงๆ ค่ะด้วยความพร้อมอกพร้อมใจกันปั่นแท็กจากทั้งนักแสดงทั้งทีมงานและ fan club ทำให้แท็ก Gangster Oppa อี พี สี่ ติดเทรนด์อันดับหนึ่งบน X ในไทย ยาวนานกว่า สิบสอง ชั่วโมง และติดเทรนด์อันดับ สิบห้า ของสิงคโปร์และกัมพูชา และติดเทรนด์อันดับ สามสิบเก้า ของโลกด้วยค่ะทุกคน โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอดมาก ตั้งแต่พี่นักเลงที่รักเปิดตัวมาก็ปังทุก อี พี เลยจริงๆ คือจะไม่ให้ปังยังไงล่ะคะ เพราะพอซีรีส์เรื่องนี้ออนแอร์ น้องทั้งคู่ก็ได้ไปโปรโมตตามรายการต่างๆหลายรายการเลย มันก็เลยทำให้คนนอกด้อมได้รู้จักกับซีรีส์ รู้จักกับน้องๆมากขึ้น และได้สัมผัสเคมีเคใจที่ฟินแตกแตนของพวกเขามากขึ้นอีกด้วย ด้อมเราก็เลยมีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้นเยอะเลยล่ะค่ะ มันก็เลยทำให้การปั่นเทรนมีพลังมากขึ้นกว่าเมื่อก่อน เนี่ยพี่นักเลงที่รักทำให้น้องๆทั้งคู่ถูกค้นพบมากขึ้นจริงๆนะคะทุกคน เห็นแบบนี้แล้วก็ทำให้รู้สึกดีใจไปกับเจ้าสองแสบมากๆเลยเนาะค่ะ ไม่ใช่แค่ซีรีส์เท่านั้นนะคะที่ปัง เพลงประกอบซีรีส์ก็ปังไม่แพ้กันค่ะคุณขา คือตอนนี้เพลงประกอบซีรีส์พี่นักเลงที่รักได้ปล่อยออกมาแล้วถึงสองเพลง เพลงหนึ่งก็คือเพลงที่ของเรา ซึ่งเป็นเพลงที่มีนปิงร้องคู่กันนั่นเองค่ะ ส่วนอีกเพลงมีชื่อว่าทางไหนดี คือเพลงนี้เจ้าเด็กน้อยปิงปิงร้องคนเดียว แล้วทั้งสองเพลงก็คือเพราะมาก เพลงช่วยสื่อความหมายออกมาทำให้เราเข้าใจความรู้สึกของพี่ทิวกับน้องกายได้ดียิ่งขึ้น และเพลงทางไหนดีที่เจ้าเด็กร้องคนเดียวนั้น ก็สื่ออารมณ์และความรู้สึกที่สับสนของน้องกายออกมาได้ชัดเจนสุดๆ คือเพลงเพราะไม่เพราะปังไม่ปังก็คิดดูนะคะ แค่ปล่อยเพลงออกมาได้ สิบสี่ ชั่วโมงก็ติดชาร์ตบน iTunes Store เลยล่ะค่ะทุกคน เพลงทางไหนดีติดชาร์ตอันดับหนึ่ง ส่วนเพลงที่ของเราติดชาร์ตอันดับห้า ดูสิคะ ปังจริงอะไรจริง ปังจนฉุดไม่อยู่โกไม่กลับ ติดลมบนไปแล้วล่ะคะคุณขา ก็เป็นอะไรที่โคตรจะดีใจเลยล่ะค่ะทุกคน เพราะมันเป็นสิ่งที่พวกเราอยากเห็นมากที่สุด อยากให้น้องทั้งคู่มีคนรู้จักและมีคนรักเพิ่มมากขึ้น ในที่สุดวันนี้มันก็มาถึงสักทีนะคะ ค่ะความพิเศษและความปังของพี่นักเลงที่รักยังไม่หมดเท่านี้นะคะ ตอนนี้ทาง The ดี เอ็น ดี เขาก็ได้ประกาศ วันที่จะมีการปิดโรงหนังดู อี พี สุดท้ายของพี่นักเลงที่รักร่วมกับเหล่านักแสดงออกมาแล้วล่ะค่ะทุกคน นั่นก็คือวันที่ สิบสี่ ธันวาคมนั่นเองค่ะ และจะเปิดขายบัตรในวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบ โมงเป็นต้นไป และจะเปิดขายทางแอป The Concert ส่วนราคาบัตรก็จะมีราคา หนึ่งพันสองร้อย บาท และราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท ใครที่สะดวกและต้องการจะไปฟินร่วมกันกับน้องๆและทีมนักแสดงใน อี พี สุดท้าย ก็รอจองบัตรกันได้เลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทางวิวเขาก็ได้มาทิ้งปริศนาให้เราทายกันว่า นักแสดงนำของ The Reborn Series เกมนี้เพื่อนายคือใครกันแน่ แต่เท่าที่ดูแล้วพี่ชมว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นมินปิงนะคะทุกคน เพราะตอนนี้พวกเขาก็ได้ซุ่มถ่ายทำซีรีส์กันอยู่ และเรื่องใหม่ต่อจากพี่นักเลงที่รัก เพราะกองก็เคยบอกเอาไว้ว่า คาแรคเตอร์มันจะใกล้ตัวพวกเขามากๆ และเรื่อง The Reborn Series ก็มีการเล่นบาสอีก แล้วน้องมีนของเราก็เป็นนักกีฬาบาสอยู่แล้วด้วย อีกอย่างเคยเห็นทีมงานผลิตซีรีส์โพสต์ว่าได้พบปะพูดคุยกับน้องชามในกองถ่ายแห่งหนึ่ง พี่ชมว่าจะต้องใช้กองที่เจ้าสองแสบกำลังซุ่มถ่ายกันอยู่ตอนนี้แน่ๆ แล้วก็มีทีมงานคนหนึ่งเขาโพสต์ขอบคุณ food support จาก fan club น้องมีน แล้วก็ติด แฮชแท็ก The Reborn Series แบบเนี้ยต้องใช่แล้วล่ะค่ะทุกคน คือถ้าใช่มีนปิงเล่นจริงๆเนี่ยเตรียมฟินกันยาวๆเลยนะคะ เพราะพอพี่นักเลงที่รักจบ เราก็จะได้ฟินกับเรื่องใหม่กันต่อเลย อีกอย่างมันจะเป็นการต่อยอดกระแสความเปรี้ยงของน้องทั้งคู่ได้ดีกันเลยทีเดียว คือการมีซีรีส์ต่อเนื่องกันดีมากๆเลยนะคะ กระแสจะได้ไม่ตกไม่หาย ตีเหล็กมันต้องตีตอนร้อนแบบนี้แหละค่ะทุกคน อืม ตื่นเต้นมากๆเลยเนาะ ที่เราจะได้ดูผลงานของพวกเขาไปอีกนานๆ ขอให้ปังๆดังๆ และมีงานเข้ามาต่อยอดไปเรื่อยๆเลยนะลูกนะ ค่ะ ตอนนี้ทางบ้านเบสของน้องมีนก็ได้ออกมาแจ้งเรื่องวันรับปริญญาของน้องแล้วนะคะ นั่นก็คือวันพฤหัสบดีที่ เจ็ด ธันวาคมนั่นเองค่ะ ส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมทางบ้านจะแจ้งให้ทราบอีกครั้งนะคะ ค่ะ พอบ้านเบสมาโพสต์แจ้งเจ้าลูกชายฉันแกก็ได้มาโค้ดโพสต์นี้ของบ้านเบสและบอกว่าอยากจบพร้อมแพทย์ สรุปจบหลังแพทย์อีก หยอก จบสี่ปีพอดีมาเหอะอยากเจอ แหมพ่อไม่ว่ายังไงก็จะเอาดีทางด้านตลกให้ได้เลยสินะ ติดตลกเก่งจริงๆเชียว อืม ในเมื่อผู้ชายมาชวนไปงานรับปริญญาและมาอ้อนบอกว่าอยากเจอแบบเนี้ย พวกเราชาวด้อมจะเอาไงกันดีล่ะคะ ว่าแต่ในวันนั้นจะมีน้องนักศึกษาที่น่ารัก แวะไปให้กำลังใจและแวะไปแสดงความยินดีกับพี่บัณฑิตสุดหล่อหรือเปล่านะ อืม คนน้องต้องแวะไปแน่ๆค่ะพี่ชมว่า เพราะวันสำคัญจะต้องมีคนสำคัญไปร่วมยินดีอยู่แล้วจริงไหมคะทุกคน ค่ะ งั้นวันนี้พี่ชมก็ขอนำความฟินของมินปิงมาฝากทุกคนกันเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ